นี่ค่ะคุณผู้ชมภาค2นะคะเห็นข้างหน้าที่นี่นะคะ เขาจะนิยม ร้านเขาเรียกอะไรกาแฟเค้กขายกันแทบจะติดๆกันเลยนะคะอันนี้ข้างหน้าเนี่ยเขาเป็นร้านขายกาแฟ แล้วก็เค้กที่อร่อยแล้วก็ เก่าแก่มานานแล้วนะคะที่อยู่ข้างหน้าคุณแม่เห็นนั่นนะคะ เห็นตรงไปนะที่มีดอกไม้สีชมพูตั้งรถสีแดงนะคะ แล้วนี่อันนี้ซ้ายมือก็จะเข้าไปที่สวน เขาเรียกสวนสาธารณะสวนเดินเล่นนะคะคุณผู้ชม เอาละค่ะคุณแม่พามานะคะ ที่เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ที่เห็นข้างหน้านะคะเดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆคุณผู้ชมเห็นข้างหน้านะคะ ตอนนี้เขาปิดไปแล้วค่ะ มันจะมีสำหรับมีทุกอย่างในนี้เลยเขาเรียกว่า สถานที่เสริมความงาม สถานที่เขาเรียกนะ พักผ่อนสำหรับผู้ที่อะไรนะป่วยหลังจากนั้นก็จะถูกมาบำบัดที่นี่นะคะแล้วก็จะมีบ่อนไอ้เนี่ยค่ะเขาเรียกคาสิโนที่ใหญ่เหมือนกันนะคะที่บัตเดอคามนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็สระว่ายน้ำที่ใหญ่มากๆข้างในนะคะ แต่อันนี้สำหรับผู้ที่เขาเรียกอะไรคะ ผู้ที่หลังจากรับการรักษาจากโรงพยาบาลหรือคลินิกมาแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ปิดไปอะค่ะ ปิดไปก็หลายปีมานะ แต่ก่อนคุณแม่ก็จะมาแต่คุณแม่จะอาบน้ำไปสระว่ายน้ำอีกที่หนึ่งนะคะอันนี้เดินเข้าสวนแล้วนะคะ นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะสวนอันนี้ เป็นสวนที่ สำหรับทุกคนมาเดินเล่นดูต้นไม้เห็นไหมคะคุณผู้ชม ใหญ่มากสูงมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เดินตามคุณแม่ขึ้นมานะคะ นี่ภาค2นะคะ ต่อจากที่พาดู ถังไวน์ที่ใหญ่ที่สุดบรรจุไวน์ได้มากที่สุดแล้วนะคะ ก็คิดถึงคุณผู้ชมมาค่ะปั่นจักรยานมา <laughs> เพราะว่าฐานที่กิน <laughs> น้ำพริกมะขาม แถมนะคะค่ะที่ลุงโบมา ก็ทานข้าวเหนียวปิ้งอีกค่ะ <laughs> ฮัลโหล <laughs> Tag Schönen Tag ja Wünsche <laughs> นี่เขา freundlich ค่ะเขาน่ารักอ่ะเขายอมให้นั่นนะคะถ้าบางคนนี่ไม่ได้นะคะ ต้องดูสถานการณ์นะคะ นี่นะคะคุณแม่ก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆเป็นสวนที่ จะมาพักผ่อน คนในเมืองมากที่สุดที่จะมาพักผ่อนค่ะเห็นไหมคะ สวยไหมคะคุณผู้ชมคะได้ยินเสียงระฆังใช่ไหมคะเสียงระฆังเรียกคนเข้าโบสถ์นะคะ 11 โมงเช้านะคุณแม่ดูหันดูนาฬิกาละ เห็นไหมคะว่าคุณแม่รักคุณผู้ชมขนาดไหน ขนาดปั่นจักรยานมาออกกำลัง ยังคิดถึงคุณผู้ชมนะคะมาถ่ายคุณผู้ชมได้รับชมจังหวัดคุณแม่นะคะ นี่ค่ะข้างหน้า สวยไหมคะ ถ้าขึ้นไปข้างบนนะคะ ก็จะสวยงาม เพราะว่าข้างหลังที่เห็นเมื่อกี้ที่บอกนะคะ โอเคค่ะ เดินตามมาคุณแม่มานะคะ มีดอกไม้สวยๆเขาก็จะมานั่งพักผ่อนกัน เพื่อรับไอ้เนี่ยค่ะ อากาศบริสุทธิ์ความเย็นช่วงร้อนๆนะคะ แต่ห้ามปั่นจักรยานขึ้นมาค่ะ คุณแม่จอดจักรยานไว้ที่เมื่อกี้ที่ถ่ายว่าถังไวน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ แล้วก็อันนี้คุณแม่มาคนเดียวค่ะ คุณแม่มาเข้าเมือง มาดูนู่นดูนี่ นิดๆหน่อยๆคุณผู้ชมค่ะนี่นะคะ นี่ก็ทำสวยไหมคะพอดีอยู่เข้ามาใต้ต้นไม้ใหญ่มันมีแดดอะค่ะ เสียงเครื่องบินผ่านนี่นะคะคุณผู้ชม เนี่ย ที่นี่นะคะ สมัยก่อนนี้เจริญรุ่งเรืองมาก ๆ เลยคุณผู้ชม ตอนนี้ก็เริ่มแบบช่วงระยะหนึ่งก็แบบซบเซาลง ตอนนี้เขากำลังจะเริ่มแบบฟื้นฟูคุณผู้ชมคะให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาอีกเยอะๆ นี่นะคะคุณผู้ชมเห็นข้างหน้า นั่นนะคะ ก็คือคาสิโนค่ะ คาสิโนที่ทุกคนมาจากทั่วโลกก็ชอบจะมาเล่นกันที่นี่นะคุณผู้ชมเห็นไหมคะอันนี้คุณแม่ก็พามาภาค2คาสิโนนะคะ คุณแม่นี่อยู่นี่คุณแม่ไม่เคยเข้าไปเล่นเลย <laughs> เพราะว่าไม่กล้าเหมือนกันคุณผู้ชมขาเขาบอกไปเล่นกันแล้วมันก็จะติดใช่ไหมคะ แต่คุณแม่ก็ไม่มีเงินพอจะมาเล่นหรอกค่ะ ก็จะมีโรงแรมที่พักนะคะ นี่นะคะคุณผู้ชมขาใหญ่โตมากเลย เห็นไหมคะ เนี่ยตอนนี้เขาปิดไปแล้วอะค่ะ ลูกค้าเริ่มเขาเรียกว่านักท่องเที่ยวเริ่มลดหย่อนลงนะคะเขาจะปลูกดอกไม้สวยงามเห็นไหมคะคุณผู้ชม เหมือนสวนที่เมืองไทยเวลาเขาจัดทำนะคะคุณผู้ชมขาแล้วจาก Spielbank เขาเรียก Spielbank นะบ่อนคาสิโน ตอนนี้ข้างล่างเขาก็ทำเป็นเปิดร้านอาหารนะคะ ยามเช้าก็จะมีเขาเรียกว่าอาหารเช้าบุฟเฟ่ต์คุณผู้ชมขานี่ให้ชมดอกไม้ไปด้วยนะคะคุณผู้ชม สวยงามมากๆ โอเคค่ะ วันนี้คุณแม่พามาชมบ่อนคาสิโนนะคะเท่านี้นะคะภาค 2 ค่ะ อาจจะมีภาค 3 นะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้แม่หวานด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ love love ค่ะ